อาถรรพ์คนเล่นของอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เรื่องราวเกี่ยวกับมนต์ดำไสยศาสตร์เป็นอะไรที่อยู่คู่กับเมืองไทยเรามาช้านานแล้ว เช่นเดียวกับผู้ที่มีวิชาทางด้านนี้ก็มีให้พูดถึงกันตลอด ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า คงมีทั้งคนที่มีวิชาจริงๆ หรือพวกที่ต้มตุ๋นหลอกลวงมาหาผลประโยชน์ก็เยอะ สมัยเด็ก ผมอยู่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เคยได้พบเห็นเรื่องแปลกๆทางไสยศาสตร์มาพอสมควร นอกจากพระเครื่องกับตะกรุดและผ้ายันแล้ว ยังมีการเคี้ยวว่านให้หนังเหนียว และการสักยันต์ด้วย จำได้ดี ในหมู่บ้านที่ผมอยู่ เวลานี้มีชายชราอายุ50เศษคนหนึ่ง ชื่อลุงดั่น ลุงดั่นแกมีอาชีพทำไร่ทำสวน ปลูกผักอยู่ใกล้ๆบ้านผม ลูกเต้าลุงดั่นแกล้วนเติบโตแยกย้ายไปหมดแล้ว เหลืออยู่เพียงแกกับเมีย ชื่อว่าป้าแววเท่านั้น ด้วยความที่ผมเป็นเด็กอยากรู้ ช่วงหนึ่งก็เลยไปคุกคีตีมงกับลุงดั่น ลุงแกมักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับของขลังต่างๆให้ผมฟังมากมายหลายเรื่อง โดยเฉพาะความเชื่อถือกฎเกณฑ์เก่าๆที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ลุงดั่นบอกว่า คนเล่นของจะไม่ยอมกินอาหารในงานศพใครเด็ดขาด หรือถ้าไปงานศพใครพอกลับมาถึงบ้านก็ต้องล้างหน้าด้วยน้ำมนต์หรือน้ำแช่ใบทับทิม นอกจากนี้อีกข้อห้ามคือ ไม่ให้กินผลไม้บางประเภท เช่นมะเฟืองและละมุดเด็ดขาด เพราะถือว่าคล้ายอวัยวะเพศสตรี หรือแม้แต่น้ำเต้าก็ไม่ยอมกิน เนื่องจากทั้งชื่อและลักษณะเหมือนทรวงอกผู้หญิง นอกนั้นยังห้ามลอดราวตากผ้า ไม่ลอดใต้บันได เพราะจะเชื่อว่าจะทำให้ของเสื่อม ถ้าเข้าส้วม ข้างบ้านแล้วมีใครมาตะโกนเรียก ก็จะไม่ยอมขานรับเลย จนกว่าจะเสร็จธุระถึงค่อยออกมาดูว่าใครเรียก นอกจากนั้นจะต้องทำน้ำมนต์เอาไว้กินเองด้วย ทั้งเสกน้ำล้างหน้าและแป้งผัดหน้า หากจะไปไหนก็ดูเมฆ สังเกตลมหายใจว่าข้องจมูกด้านซ้ายหรือด้านขวาจะได้ก้าวขาข้างนั้นออกไปก่อนเป็นต้น ลุงดั่นมีห้องพระเล็กๆอยู่ข้างห้องนอน แกเคยพาผมเข้าไปดูบนบ้านแกครั้งหนึ่ง ผมเข้าไปก็อดขนลุกไม่ได้ บรรยากาศมันเถิบและทั้งน่ากลัวแบบบอกไม่ถูก มีทั้งพระพุทธรูปกับเทวรูป ตุ๊กตาเด็กสูงราว1 ศอก ปิดทองแทบทั้งตัว แกบอกว่าเลี้ยงกุมารทองไว้เฝ้าบ้านด้วย ถ้าใครคิดร้ายบุกเข้ามา กุมารทองของแกก็จะจัดการมันเอง เวลาที่ลุงดั่นพูดกับผม แกจะติดหัวเราะไปด้วย แต่แววตาดูเหี้ยมเกรียมน่าขนลุก พ่อผมยังเคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อยังหนุ่มๆลุงดั่นเป็นนักเลงใหญ่ ก่อศัตรูไว้มากมาย แม้ว่าต่อมาแกจะวางมือหรือถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่า พวกศัตรูเก่าๆยังจะตามอาฆาตจองเวรอยู่หรือเปล่า และด้วยเหตุนี้เองลุงดั่นจึงต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุร้ายขึ้น เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงสัตว์ขู่คำรามกับเสียงเด็กแผดร้องโหยหวน ซึ่งไม่ทราบว่าเสียงใคร ปิดท้ายด้วยเสียงแช่งด่าของลุงดั่นจนดังลั่นบ้านกระทั่งเสียงน่ากลัวต่างๆเงียบหายไป พวกเราชาวบ้านก็จุดไฟถือโคบพากันเดินออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านลุงดั่น แล้วภาพที่เห็นทำให้ตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่อเห็นลุงดั่นนุ่งกางเกงขาก๊วยตัวเดียว หน้าอกกับแผ่นหลังพราวไปด้วยลายสักยันต์มือแกถือดาบจังกาอยู่ที่หัวบันได สายลมพัดยอดไม้ดังสู้ซ่าเกลียวกาว ฟังเหมือนเสียงใครกลุ่มหนึ่งกำลังหัวเราะคืนอย่างเย้ยหยัน หรืออาจฟังดูว่าขบขันเสียเต็มปดา มาฆ่ากูสิวะ ไอเดนรก เมียกูไปทำอะไรให้มึง ไอ้หน้าตัวเมีย รังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ เสียงลุงดั่นประกาศกึกก้อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแกกำลังพูดกับใครอยู่ เพื่อนบ้านที่เข้าไปดูต่างก็ช่วยกันปลอบโยน ลุงดั่นโยนดาบทิ้งก่อนจะนั่งลงซบหน้ากับฝ่ามือร้องสะอึกสะอื้น เมื่อคนอื่นๆเข้าไปในห้องนอนของลุงดั่นก็ต้องผงะหน้าไปตามๆกัน เมื่อเห็นร่างป้าแวว นอนหงายไร้ลมหายใจ ลืมตาพง เลือดแดงฉานท่วมตัว ส่งกลิ่นคาวค้าคุ้งไปทางห้อง จนหลายคนเบือนหน้าหนี ที่ใบหน้าป้าแววและทรวงอกยังมีริ้วรอยเหมือนถูกกรงเล็บสัตว์ฉีกเวอะหวะน่าสยดสยองยิ่งหนัก ใกล้ๆกันนั้นมีร่างของตุ๊กตาที่เรียกว่ากุมารทอง คอขาดแขนขาหักรุงริง แทบจะกลายเป็นเศษดินตกอยู่ด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้กันดีว่าฝีมือใครที่ทำแบบนี้ ชาวบ้านต่างเชื่อว่าศัตรูของลุงดั่นน่าจะตามอาฆาตจองเวรไม่อย่างลดละ แม้พวกมันจะทำร้ายลุงดั่นไม่ได้ แต่เมียของแกก็ต้องรับเคราะห์แทน เมื่อเผาศพป้าแววแล้วลุงดั่นก็เอาสายสิญจน์มาล้อมบ้านไว้ ตอนกลางคืนก็ถือดาบลงไปเดินวนเวียนรอบบ้าน ด้วยความหวาดระแวงว่าศัตรูยังไม่เลิกราที่จะล้างผลาญตามมาเอาชีวิตแกให้จงได้ แต่สิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านขนหัวลุกอาจไม่ใช่คู่อริของลุงดั่นที่จะตามมาเล่นงานแกหรอก หากแต่ตอนดึกๆเมื่อลุงดั่นขึ้นไปนอนแล้ว มักจะมีเสียงหมาหอนหวยหวนดังเยือกเย็นเข้าไปถึงหัวใจ หลายๆคนที่บ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านลุงดั่นโผล่หน้าต่างออกมาดูว่าหมามันหอนอะไรกันนักหนา แล้วก็ต้องขนลุกซู่ เมื่อเห็นร่างป้าแววซึ่งแกกลายเป็นผีไปแล้วออกมาเดินล้ออยู่ริมรั้วบ้านเหมือนอยากจะเข้าบ้านให้ได้แต่ติดตรงที่มีสายสิญจน์ล้อมรอบนี่สิ ป้าแววไม่เดินเปล่าพังร่ำไห้สะอึกสะอื้นเป็นที่น่าสะเทือนใจยิ่งนักก่อนจะลาบหายไปทางป่าช้าหลังหมู่บ้าน เรื่องราวมีให้ขนหัวลุกตลอดชาวบ้านละแวกนั้นต่างรู้ดี ยิ่งถ้าถึงวันพระวันโกนอย่าได้อาจเดินผ่านบ้านลุงดั่นเลยเพราะมันน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เวลาผ่านไปประมาณเดือนเศษๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็มาถึง เมื่อชาวบ้านผิดสังเกต ลุงดั่นไม่ออกจากบ้านเหมือนตามปกติเพื่อนบ้านเข้าไปเรียกไม่ได้ยินเสียงขานรับจึงชะเง้อเข้าไปดูในบ้านก็แทบช็อก เมื่อเห็นร่างลุงดั่นนอนหลับแน่นิ่งแบบไม่หายใจไปตลอดกาล และที่มันน่าประหลาดก็ตรงสำรวจตรงร่างกายไม่ปรากฏว่ามีบาดแผลใดๆหรือว่าร่องรอยของการถูกใครทำร้ายใดๆเลย ชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ลือกันไปว่าป้าแววหาโอกาสเข้าไปในบ้านจนได้แล้วเอาชีวิตลุงดั่นไปอยู่ด้วยแน่ๆ แต่บางคนก็เชื่อว่าที่ลุงดั่นกลายเป็นศพแบบนั้นคงเป็นฝีมือของศัตรูเก่าที่ติดตามอาฆาตจองเวรอย่างไม่ยอมเลิกราพอสบโอกาสก็ชำระแค้นแบบที่เห็น เรื่องราวชีวิตของคนเล่นของอย่างลุงดั่นจึงปิดตำนานลงเพียงเท่านี้เองครับ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ อาถรรพ์บ้านหมายเลข7อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี พูดถึงเลข7ต่างชาติต่างวัฒนธรรมก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปทั้งด้านดีและก็ร้าย คนยุโรปเชื่อว่า เลข7เป็นเลขที่ดีและให้โชคลาภเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจพิเศษยิ่งถ้ามีหลายๆตัวจะยิ่งทำให้เกิดโชคดีมากขึ้นไปอีก สำหรับคนญี่ปุ่นถือว่าเลข7เป็นเลขมงคลเพราะเลข7คนญี่ปุ่นอ่านว่าชิจิ ประเทศญี่ปุ่นมีประเพณีกินสมุนไพร7ชนิดจึงเชื่อกันว่าทำให้สุขภาพดี ส่วนคนไทยอย่างเรามีคำโบราณที่เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ที่ว่า โทษทุกข์ท้ายเสา เลข7เป็นเลขแห่งความทุกข์ความอมทุกข์จึงมักถือว่าเป็นเลขที่ไม่มงคลนักสำหรับคนไทย เช่นเดียวกับเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีเลข7ถือเป็นเลขอาถรรพ์ของที่นี่ บ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่ในอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เป็นบ้านที่ถูกขนานนามว่าบ้านผีสิงอาถรรพ์หมายเลข7ที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่ง บ้านปลูกอยู่อย่างโดดเดี่ยว เป็นบ้านยกสูงที่อยู่ท่ามกลางไร่มันสำปะหลัง สาเหตุที่บ้านถูกเรียกว่าเป็นบ้านอาถรรพ์หมายเลข7นั้น ก็เพราะว่าบ้านประกอบไปด้วยอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับเลข7ของ7อย่างที่ว่าประกอบไปด้วย โอ่งน้ำขนาดใหญ่หน้าบ้าน7ใบ บันไดที่ขึ้นตัวบ้านมี7ขั้น บ้านเลขที่271มีเลข7ประตูมีทั้งหมด7บาน และปิดท้ายด้วยประวัติของบ้านหลังนี้ที่มีคนบอกว่าเคยมีคนตายมาแล้วมากมายถึง7ศพด้วยกัน จากเสียงเล่าลือชาวบ้านแถวนี้เล่าว่า ใครก็ตามที่ย่างก้าวเข้าไปในบ้านหลังนี้ก็มักจะเจอแต่เรื่องราวแปลกๆอยู่เสมอ เช่นเวลาเดินขึ้นไปบนบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องเฮอเฮอ มีเสียงเหมือนคนเคาะ เสียงลากของดังกึกกักหรือไม่ก็เสียงคนเดินดังอยู่ในบ้านตลอดเวลา พอเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่บ้านร้างหลังนี้เข้าไปบ่อยก็เริ่มมีเสียงเล่าลือถึงความน่ากลัว จนครั้งหนึ่งยังเคยมีคนจากหมู่บ้านเชิญทั้งพระแล้วก็พามาจากกรุงเทพให้ขึ้นไปดูบนบ้านยามค่ำคืน แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบปรากฏว่า พอก้าวขึ้นไปไม่ทันไรก็ต้องรีบวิ่งลงมาแทบไม่คิดชีวิต แถมไม่ยอมบอกด้วยว่าขึ้นไปบนบ้านแล้วไปเจออะไรมา นอกจากบนบ้านจะน่ากลัวจนแทบไม่มีใครกล้าก้าวขึ้นไปแล้ว บริเวณด้านล่างตัวบ้านซึ่งมีแคร่ไม้ตั้งอยู่หนึ่งตัว จุดนี้ก็มีเสียงเล่าหรือว่า ตอนดึกๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมามักจะพบเห็นว่ามีคนซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนสาเหตุที่บ้านอาถรรพ์เลข7หลังนี้เหียนจากการตรวจสอบข้อมูลคนแถวนี้เล่าว่าก็เพราะที่ดินตรงบริเวณนี้เดิมทีเป็นที่อาถรรพ์ จึงว่ากันว่าถ้าใครไปปลูกบ้านอยู่หรือทับที่ดินเดิมก็จะพบเจอแต่สิ่งไม่ดี ซึ่งผลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ก่อนบ้านหลังนี้เคยมีคนอยู่ตามปกติ หากแต่เวลาต่อมาสมาชิกที่อยู่ในบ้านมักเจอเรื่องราวอาถรรพ์ตลอดที่สำคัญคือเขาว่ามีการตายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ติดต่อกันหลายรายด้วยกัน บางคนขนาดที่ว่าเดินอยู่ในบ้านก็เลื่อนล้มหัวฟาดผืน เลื่อนตกบันไดรวมถึงนอนหลับแล้วเสียชีวิตไปเลยเฉยๆก็มี นอกจากความเฮี้ยนความอาถรรพ์ของตัวบ้านแล้วถัดจากบ้านไปแค่ไม่กี่สิบเมตร ตรงบริเวณนั้นเขาก็เล่าว่า มีความน่ากลัวไม่แพ้กันเลย แล้วตรงนั้นจะมีต้นไทรขนาดใหญ่ปลูกอยู่ต้นหนึ่ง และตรงใกล้ๆกันก็มีศาลาอยู่ด้วย ที่ตรงนี้ชาวบ้านเล่าว่า ตอนดึกๆเคยมีคนเดินผ่านต้นไทรดังกล่าว แล้วปรากฏว่าเห็นเป็นคนนั่งห้อยขาอยู่ คนที่เจอไม่ได้เห็นคนเดียวด้วย แต่เห็นกันหลายคนพร้อมกัน เรียกว่าต่างวิ่งหนีกันกระเจิง หรือกระทั่งบางคนก็บอกว่า ตรงศาลที่อยู่ใกล้กับต้นไทรนี้ เคยมีผู้หญิงใส่ชุดไทย หน้าตาสาสวยมายืนอยู่ตอนกลางคืนคนเดียวด้วย อย่างไรก็ตาม สาเหตุที่ตรงจุดนี้ยังมีคนกล้าเข้ามาอยู่ ก็เนื่องจากว่า เคยมีชาวบ้านมาขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ต้นไทรแล้วปรากฏว่าถูกหวยกันไปหลายต่อหลายราย ก็เลยมีคนมาเอาแบบอย่างบ้าง เรียกว่าแม้จะเสี่ยงกับการถูกผีหลอก แต่ยังไงก็ยอม นอกจากนี้พอบ้านร้างหลังนี้เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา ก็เริ่มมีพวกรายการโทรทัศน์ที่เกี่ยวกับผีเข้าไปถ่ายทำกันหลายรายการ รวมถึงมีพวกนักล่าท้าผีที่ขอเข้าไปสำรวจบรรยากาศภายในบ้านด้วย ซึ่งจากที่เขาเล่ากันมาต่างก็เจอดีกันแล้วหลายราย หรือแม้กระทั่งครั้งหนึ่ง ก๊อตดากอนยังได้เคยเข้าไปพิสูจน์ความน่ากลัวที่บ้านร้างอาถรรพ์หลังนี้มาแล้วด้วย แล้วก็ได้พบกับเรื่องแปลกๆมากมาย อย่างเช่นระหว่างที่เข้าไปสำรวจในตัวบ้าน อยู่ๆรูปที่ติดอยู่บนผนังบ้านก็เกิดอาการสั่นเองในแบบไม่ทราบสาเหตุ หรือแม้แต่ตอนที่ขึ้นไปทำพิธีเสี่ยงเซียมซีบนบ้าน ก็กลับได้เลข7ซึ่งถือเป็นเลขอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้ด้วย และนี่คือเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวของบ้านอาถรรพ์หมายเลข7รวมถึงประวัติคร่าวๆของบ้านหลังนี้ด้วย ซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ อาถรรพ์บ้านหมายเลข7ขอบพระคุณครับ